ทีหนึ่งใช่ไหม
กดทีนึงก็มันจะถ่าย
เออมันบันทึกแล้วเนี่ยตัวเลขมันขึ้นแล้ว
ใช่ แล้วก็พอจะเลิกใช้ก็กดอีกที คือถ้าขี่ไปเที่ยวอ่ะเหมาะนะ ขี่แบบ
จากเคยขี่รถแรงๆความเร็วเกือบสองร้อยต้องมาขี่รถร้อย ยี่สิบห้าซีซี เพื่อที่จะเค้นความเร็วให้ได้ร้อย มันเป็นศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่ง
บางทีมันวิ่งแปด แล้วแชร์เก้าสิบนะ ทางนู้นกดละ
กดยัง
กดบันทึกละ ได้ไหม เครื่องละหมื่น
โอเคพร้อมยังครับพร้อมแล้วก็ไป landing สวยงาม เพราะมีพี่เขารับ <laughs> ขอบคุณครับ
แต่สุดก่อนครับ
โอเค <laughs> เวอร์แล้วย่านเรา ดึงเสือกไว้บ่ท่าน
หายแล้ว สอนสกายซิ่งแล้ว ขอบคุณครับ
อันนี้พี่ผู้หญิงนะครับ
เออ
เด็ดเดี่ยวมาก
เออตอน
อืมมาเองครับ
เออ ขอบคุณครับ
จริงเอ็น โอ้โห เราก็สุดยอดเลย
ขนาดลงบ้ามาทางนี้ อ่าเราถึงมาทางนี้เนาะ
อยากได้ feel คาวบอยก็มาเลยนะครับ Never truth to a man truth หรือเปล่า
อยากเปิดเหมือนกันนะ เอาละคึกคึก เอาละเอาละเอา
โดนแน่โดนแน่
คึกโดนแน่มึง
โดนแน่ เออ อันนี้น่าจะเป็นแพะ เพราะแพะมีเขา
แบะ
อืม แบะ ปิ้งแบะนี่แหละ
อันนี้ปวดข้อขา
มาไม่เกิดบ้านคือสิ่งนี้ อันนี้ก็มา อ้วนท้วนสมบูรณ์มาก น่าจะเป็นม้าหรือเปล่า เพราะว่าหูสั้น หรือ ล่อก็ไม่รู้ มันจะมั่ง อันนี้ม้า หรือลา แต่หูยาวน่าจะเป็นลา จะชื่ออะไร เจ้าม้า อะไรนะ อยากกินปาปริก้า กวง ฟาร์มกวางนะครับ อันนี้เรนเดียร์ นี่น่าจะเป็นตัวผู้ มีเขา อันนี้น่าจะเป็นตัวเมีย ไก่กุ๊กกุ๊ก มีนกยุงด้วย นะ
พี่นนท์มาพามา พีซีแลนด์
ป้อนมัน
ดูเสร็จแล้วเขาไป meeting เฉยๆพี่นนท์หิวข้าวเลยพามา ใช่ค่ะ พี่นนท์เลยพาแวะ PC land มันมีม้าตัวเล็กด้วยตัวถ้า
อันนี้ม้า อันนี้ม้าหรือลอ ล่อ แต่ว่าอันนี้ตัวเล็ก อันนั้นตัวใหญ่ มันจะกินโทรศัพท์เราไหมเนี่ย
ไปไหน
นี่เรามาดู PC land งัว ลายขนาด
ไอ้ปุ๋ยไม่เคยพาไอ้จิมมานะแต่ว่าไอ้จิมแม่แม่แม่พา
ขอบคุณสปอนเซอร์ในการเดินทางทริปนี้นะครับ Camber Shop และ Rhino Walk
แต่เมื่อช็อปนี่เขาเป็นตัวแทนในไดโนเสาร์
ใช่ Camber Shop เขาเป็น ผู้จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียว
เป่าใช้ดีนะ
ใจดี แบ้อ้าว ดูแบ้ทุกคน
ออกมาข้างนอกหนึ่งตัว
เอาออกมาได้ไงปีนออกมาเอง
ใช่ค่ะเก่งมาก
จะซื้อเมตามาแต่มันเป็นว่าที่มันเป็นเอาครับ อืม อ๋อ นี่เราไม่ได้ปล่อยให้เดินเองใช่ไหมครับ
อ่าไม่ เอาหมายถึงว่ารถนำเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรถนำเที่ยวจะไปส่งไว้ที่จุดขึ้นลงรถค่ะ และหลังจากนั้นก็คือนักท่องเที่ยวก็เดินเที่ยวเดินเล่นเองได้เลย อยากจะกลับตอนไหนก็กลับไปที่จุ เดิมก็เจ้าหน้าที่ก็จะเรียกรถมารับให้ค่ะ กลับตอนไหนก็ได้ค่ะอยู่ด้วยกันได้ทั้งวันค่ะจนถึงฟาร์มปิดห้าโมงครึ่ง
อ๋ออยู่ได้ทั้งวัน
ใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้จำกัดเวลาอะไร
เล่นได้ทุกเครื่องเล่น
ตอนนี้เราอยู่
ต้อง
PC Land นะครับ
ค่ะเข้าสู่โซนท่องเที่ยวแล้วนะคะ
ตอนนี้เราโซนท่องเที่ยวแล้ว
ไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มเลยเหรอ
ไม่ต้องเลยค่ะ
โอ้คุ้มนะ
เราเราจะมาปั่นเป็ด
ใช่ค่ะ
เนี่ย
ถ้าเป็นสายเที่ยวก็จะรู้เลยว่าโอ้คุ้มมาก
สอง สองร้อยนะครับ
สองร้อยทั้งวันครับ
ที่พีซีแลนด์ทั้งวันสามารถเล่นเครื่องเล่นได้
ถูกต้องค่ะ
อ๋อต้องพาลูกมาแล้ว
ทุกเครื่อง ถึงเวลาได้ทุกคนต้องออกมาใช้ชีวิต
ค่ะด้านนี้มีปั่นเรือนะคะแล้วก็ zipline
Zipline อ๋อมี zipline เฮ้ยเราต้อง zipline เท่าไหร่แล้ว ไปลาวไม่เคยเล่นสักทีแม่งสูงจัด
ใช่ค่ะของเขานี่แบบว่า
อืมงั้นหยุดยอดไม้
ของเรานี่เป็นแบบ ได้ทุกเพศทุกวัย
อ๋อนี่มีเซตตรงนี้
โอเคครับ เดี๋ยวเราไป zipline ออก ซี ที มาได้สามวันครับ
จอดแล้วอ่ะ
สายลุยอยู่แล้ว
ซื้อมาเค
ซื้อมาเคซื้อมาเค
แก๊งทำงานเป็นระบบ
แต่ตอนลงเราลงได้อยู่นะแต่ตอนขึ้นนี่
ตอนขึ้นก็
เป็นไรครับ
ไม่ครับ เขาจอดนี่เหรอ
ไม่จะลงไปจอดตรงมอไซค์มันจอดแล้วนะถ่ายรูปสักสองสามรูป
อ๋อ
พี่บากมาได้เราก็มาได้นะครับ มาดูวิวครับ สนับสนุนการเดินทางโดย Camber Shop และ Rhino Walk กระเป๋าเดินทาง สำหรับสายทัวริง
ใส่กล้องหลังผมเลยนะ
ครับผม ขนาดซื้อมาตัวเปล่าๆแม่นอาจารย์ ใส่ อัน ตู้ไปไหน ใส่ ไอ้ที่ อ่า โอ้มีตัววัดลูก
ตอนนี้แปดหมื่นแปด ต่างกันสองสามหมื่นนะแต่ว่าค่า
แปดหมื่นแปด แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยป่ะ
นะ
ของปุ๋ยแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยป่ะ
ครับ ค่างวดต่างกันสองร้อย ราคารถต่างกันแต่ว่าดอกเบี้ยมันต่าง ใครคิดว่า แล้วพีจีวันมัน
วันนี้เข้ามาติดกระเป๋าเดินทางที่ สำนักแคมเบอร์ช็อปนะครับ
ไปช็อป ได้ไหม
อื้อหือติดกระเป๋า ซี ที เจ้าสำนักติดให้เองครับวันนี้ สปอนเซอร์รายใหญ่ครับ สนับสนุนการเดินทางกิโลละบาทว่างั้น ร้อยกิโลก็จะได้ร้อยบาทท่านตัว วันนี้เราไปกับ ซี ที ครับ ไปที่ไหนเดี๋ยว ว่ากัน ว้า มันเข้ากันมากเลยนะเนี่ย อื้อหือ เจ้าสำนักติดให้เองครับ เป็นได